ยาเอ๊ะ
หวานเจี๊ยบ
งานนี้น้องเรามาแนวเพลงรักกะป๋า
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ แต่เพลงนี้หวานมากความหมาย
เป็นเพลงที่มอบให้กับคนที่เรารักครับไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวก็ตามหรือว่าใครก็ตามที่คุณอยากจะมอบเวลาตลอดไปของฉันเนี่ยให้เป็นของเขา
แล้วตอนนี้กันนภัทรมีคนที่อยากจะมอบเวลาตลอดไปให้เขาแล้วหรือยัง
มีแล้วครับ
เฮ้ยเอาละเดี๋ยวหาที่นั่งคุยกันยาวๆดีกว่างานนี้ท่าทางต้องคุยกันจริงจัง
อ่ะ อ่ะ
ได้ครับ
โอเคมา
เอาละฮะตอนนี้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะฮะ
พร้อมอะไรครับ
พูดคุยกับคุณ
อ๋อ
นั่งไง
ไง
นั่งไง
อ๋อนั่ง
พร้อมที่จะพูดคุยกับคุณนะฮะ100
โอเค
คำถามกับกันนภัทร
โอ้ยินดีมากครับมาเลย
ไอ้ยะ คำถามแรกมาเลยที่คุณบอกว่าคุณมีคนที่คุณมอบหัวใจให้แล้วตลอดไปคือใครคะ
<laughs> มาเลยครับ
It's my family
โอ้หล่อ
เนี่ยภาษาอังกฤษดีป่ะ
<laughs>
ไม่เพลงนี้ร้องให้กับครอบครัวครับ คือในตัวที่ตอนที่ผมถ่ายทอดนะแล้วก็ตั้งใจจะมอบเพลงนี้ให้กับคนที่
อ๋อ
รู้สึกว่าอยากจะมอบความรักนี้ให้กับคนที่คุณรักแบบ
รักมากๆแต่ว่าถ้าเกิดเราฟังแล้วเราจะรู้สึกแบบว่าคิดถึงแฟน
ตลอดไปทั้งชีวิตอะไรเงี้ยครับผม คนที่คุณรักก็ได้แฟนก็ได้
แฟนของเราก็ได
อย่าง
้
ใครก็แล้วแต่
พี่แท่งตอนนี้ผมว่ามั่นใจว่ามีคนที่เป็นแบบตลอดไปหรือยัง
มี
ไม่แต่พี่แท่งจะไม่ค่อยใช้คำว่าตลอดไปกับใครเป็นจะชั่วข้ามคืน
ทำไมอ่ะ อ่ะงั้นลองใหม่
ชั่วข้ามคืนของฉันจะเป็นของเธอ
เป็นของเธอ
เออ
โอ้ไม่ต้องเป็นนี้ตลอดคืนนี้
หัวเราะนี่คือหัวเราะเนื้อหรือว่าหัวเราะเสียงเพี้ยนของพี่ยุ้ย แล้วต้องเล่น musical ด้วยกันอ่ะ
มันมีนะอ๋อเดี๋ยวมีงานต้องทำด้วยกัน
มี ด้วยกันเลยครับ
นะเดี๋ยวมีเดี๋ยวเอาเรื่องคุณก่อน
เดี๋ยวค่อยคุยเรื่องงาน
โอเคโอเค
เอาเรื่องที่คุณรักก่อน
ครับ
ก็คือคุณแม่
คุณแม่ครับ
Your family
นะฮะ
พ่อคุณแม่รักหมดครับ
ตอนนี้คุณแม่เป็นไง
สบายดีครับ
ฮะ
อ๋อแต่ว่าก็จะมีปัญหาเรื่องขาอะไรเงี้ยเดินไม่ค่อยแบบ แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อน
ครับ
ก็จะแบบโอ๊ยโอ๊ยอะไรเงี้ยก็เป็นห่วงเรื่องขาเรื่องสุขภาพ
เห็นว่าวันเกิดคุณแม่ที่ผ่านมานี่เปย์หนักมากนะเราเป็นสายเปย์เหมือนกันเนาะ
ใช่มีไอดอลครับ
No no no
ไม่นี่เปย์ให้แม่
ไม่ใช่อันเนี้ยเขาไม่เปย์เขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวพี่ซื้อให้แต่เขาให้อีกคนนึงจ่าย
อ้าวเหรอ <laughs> จริงเหรอ
การ
แปลว่าคุณเคยอยู่ในเหตุการณ์ที่คุณเป็นคนจ่ายให้เขาเหรอ
อ้าว ผู้ใหญ่สันไงเฮ้ยทุกคนกินไอติมเลยนะ
เออ
อ่า
กินไอติมเลย
ใช่
เออ
ผมโดนลากออกไปบอกว่ากันมีตังค์ป่าวะพี่ยืมก่อน
เออ
แล้วชวนไปซื้อนะเฮ้ยการลูกชิ้นปิ้งร้านนี้อร่อยมากเว้ย เฮ้ยกันมีเศษไหมพี่ลืมเอาตังค์มา
ไม่จะเศษตังค์พี่ไม่พกจริงๆ
ถึงไหนเนี่ยเมื่อกี้
ถึงไหนเปย์แม่เปย์อะไร
เป็นคุณแม่ในวันเกิด
ใช่ครับ
ให้แม่
ก็ซื้อทองให้คุณแม่
วู
โอ้
คุณแม่เขาจะบ่นแบบเหมือนพอใกล้วันเกิดเขาใช่ไหมเขาจะพูดว่าไม่ต้องซื้ออะไรหรอกตอนนี้แม่ก็ทองมันเก่าแล้วเส้นเล็กนิดเดียวอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบต้องพูดนี้ต้องซื้อแหละ
อ๋อให้กี่บาท
ซื้อไปกี่กิโลฮะ
อุ้ยหลักโลเลยเหรอเจ๋งอ่ะ
ไม่ท่านผู้ชมผมถามงี้เนื่องจากว่ากันนภัทรทำอะไรสุดทุกอย่างสุดทุกอย่าง
โอ้ใช่ใช่เวลา
และยิ่งสำหรับคุณแม่เนี่ยซื้อไปเส้นหนาแค่ไหน
5 บาทครับ5 บาท
อู้ยเยอะ
โอ้โห
ไม่มี
ตอน
นะ
แบ่งเป็นสร้อย3กำไล2อะไรอย่างงี้
อ๋อนึกว่าสร้อย 5 บาทใหญ่มาก
อ๋อโอ้โห
โหนะคอ
<laughs> ใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆ
ไม่ไหวครับ
อ๋อก็เลยแบ่งเป็น3 บาทกับ2 บาท
ใช่ 3 บาทกับ2 บาท
อ๋อ
จะได้แบบเข้าเซตกันอะไรอย่างงี้
ยิ้มเลย happy
นางแบบว่าหน้าบานยิ้ม happy มีความสุขอะไรเงี้ย
เอ๊ะแต่ว่ามันขัดกันเหมือนกันนะคุณเนี่ยสายเปย์แต่
แต่ อืม
ครับ
ว่าแม่เนี่ยเขาจะประหยัดหน่อย
ประหยัดมาก
แล้วแต่เราอะ
เล่าความประหยัดของแม่ให้ฟังหน่อย
เมื่อก่อนแม่ทำนามาก่อน
อ่า
แม่ทำนาก็อย่างที่บอกว่าขาไม่ดีอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นเพราะว่า
อ๋อ
เออ
ทำงานหนักครับ
อ๋อ
แล้วก็สอนให้ลูกประหยัดมาเสมอ
โอ้
แต่คุณแม่เนี่ยก็ติดนิสัยแบบขี้งกครับ
อ่า
อืม
แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สมมติไปกินข้าวกันมาแล้วเหลือเศษอาหารอะไรเงี้ยพวกหมูพวกต้มแบบเหลือแบบไม่มีเนื้อแล้วนะมีแค่
ฮะ
แต่เป็นน้ำแกง
น้ำต้ม <laughs> ก็จะเอาน้ำแกงใส่ถุงด้วยค่ะ
เหรอนี่คือเป็นมาตั้งแต่ตอนที่เราเด็กๆเลยไหมเห็นเป็นภาพของคุณแม่อย่างนี้เลยไหม
ใช่ครับเป็นสิ่งที่เป็นภาพจำครับตั้งแต่เด็กๆใช่ครับผมก็เข้าใจสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ปลูกฝังมาว่าให้เป็นคนที่แบบ
อ๋อเหรอ แต่ก็ดีนะรู้จักประหยัดมัธยัสถ์ถูกป่ะ
รู้จักใช่ครับอะไรที่กินอย่าทิ้งขว้างใช่ครับ
อย่าทิ้งขว้างนะ
ใช่
นะฮะแล้วเรื่องของโอเคเราเปย์แม่กับเพื่อนฝูงเราเปย์ไหม
ครับ ก็มีครับ
เรื่องไหนอ่ะ
มีครับ ก็อย่างกินข้าวเมื่อก่อนก็จะเปย์เยอะแต่พอหลังๆพอเริ่มสถานการณ์โควิดอะไรเงี้ย
เออ
<laughs> ก็เริ่มหารละ
อ่า
นะครับ อย่างหรือว่า
อ๋อทุกทีจะเลี้ยงเพื่อน
เลี้ยงเพื่อนหรือว่าบางทีเราไปออกกำลังกายกันนะครับไปตีแบด
เออตอนนี้ตีแบดนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ช่วงนี้ผมตีแบด
ทำไมอ่ะแต่เห็นแต่ก่อนไปขี่จักรยาน
คือเมื่อก่อนขี่จักรยานแล้วก็มันผิวมันไหม้ครับคือผมปั่นแล้วผมปั่นแบบเข้าเส้นอ่ะเวลาทำอะไรทำสุด
เออ ใช่
อืม
ปั่นตั้งแต่แบบ7 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
โอ้โห
200 กิโลทริปอะไรเงี้ยแล้วมันตากแดดแล้วเวลาถอดกางเกงมาครับมันเป็นรอย
ผิวเนี่ย เสีย เออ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 
กางเกงจักรยานอ่ะเป็นเหมือนใส่ถุงน่องสีดำอ่ะ
อืม
และข้างในผมเป็นคนขาวจั๊วไง
เออ
ข้างในเป็นคนขาวจั๊ว ข้างใน
ผ้าคีริ้วห่อทองนะผมอ่ะ
เหรอ
ใช่
ไหนดูหน่อยได้ป่ะ
เดี๋ยวไม่ ไปดูกันเองข้างนอกไปดูที่ข้างนอก
ทำไมอ่ะ
ตรงนี้ดูไม่ได้น่าเกลียด
นั่นแหละ ก็เลยรู้สึกว่าพอหลังๆเริ่มมาทำงาน
เลยต้องเปลี่ยนกิจกรรม
ออกทีวีอย่างเงี้ยแล้วมันหมองๆก็เลยแบบเว้นปั่นแค่ช่วงเย็นพอแล้วก็หันมาตีแบดแทน
ครับ อ๋อ
อ๋ออ้าวแล้วไปเปย์เพื่อนตอนไหน
ก็เวลาตีแบดนะครับมันจะมีค่าเข้าคือถ้าสนามที่ผมเป็นสมาชิกอ่ะมันจะเข้าคนละประมาณ 400-500
เออ
อันนี้คือ day pass
อ่า
หู
เล่นได้ทั้งวัน
อ่า
แล้วผมก็เกรงใจเขาไงคือแบบ
อ๋อ
อ่า
บางทีเขาตีสนามอื่นอ่ะที่แบบ ทั้งสนาม2 ชั่วโมงรวมกัน300อย่างเงี้ย
อ่า
ฮะ
แต่อันเนี้ยผมก็เกรงใจเขาว่ะก็เลยแบบ
อยากให้เขามาตีกับเราอยากให้เขามาตีกับเรา
ไม่มีเพื่อนตีก็เลยอยากเข้ามาตีกับเรา
อ๋อก็เลยต้องเปย์เพื่อนนิดนึง
อะไรอย่างนี้ เปย์เพื่อนนิดนึงเฮ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการให้
ชักจูนนิดนึง
อ๋อเดี๋ยวจ่ายค่า
ด้วยอะไร
ก็
ตีให้
จ่ายค่าตีให้แล้วก็มีไม้ไม่มีกูมีให้ยืมเพราะว่าผมมีไม้แต่เป็นไม้
อ่า อุปกรณ์ อ่า
limited เท่านั้นเลย
ฮะ แล้วเวลาซื้อนะจักรยานก็ต้องดีที่สุด
เออทุกอย่างเบอร์หนึ่งหมด
ไม้แบตนี่คือเป็น
มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราอยากไปออกกำลังกายพี่เข้าใจป่ะคือบางทีสมมุติเราไปปั่นอย่างเงี้ย
เออ อ่า
เมื่อก่อนผมก็ใช้คันละแบบไม่กี่บาทอะครับแต่พอไปปั่นกับข้างๆอะแล้วแบบเฮ้ยทำไมคันข้างๆแบบ รถมันหล่อกว่าคนมั้ยแต่เราอะคนหล่อกว่ารถเข้าใจปะ
เราเลยอยากให้ทั้งรถทั้งเราอยากให้ทั้งรถทั้งเราเนี่ยหล่อเท่ากัน
มันไม่ มันต้องไปด้วยกัน
ว่ามีเหตุผลเพราะฉะนั้นไม้แบตเนี่ยมันก็ต้อง
ใช่ไหม มันต้อง limited
อันดับหนึ่งมันต้องหล่อเท่าเรา
ใช่ครับก็เลยไป search หาว่า แบดมินตันแล้วก็เว้นวรรค rare นี่ rare item
แบดมินตัน rare คืออะไร
rare item
ออ rare item ก็คือดีที่สุด
มันไม่มีดีที่สุดครับไม้แบตคือมันก็จะลงแบบว่าหายากคือเป็นไม้ที่ไม่ผลิตแล้วเป็น
ครับ
limited ของลีชงเวยอะไรเงี้ยหรือว่าหลินดันที่เป็นมือหนึ่งของโลกเก่งๆ ก็ทำมาถ้าเป็นแบบ Japan เกรด Japan ก็จะแพงหน่อยประมาณแบบ 9,000 ถึง 10,000 อะไรประมาณนี้
ซื้อมา8 อัน 80,000
ไม่ขนาดนั้นครับก็จะมีค้าๆกันไปมีธรรมดาบ้าง
ครับ
ครับผม
มีอยู่8 อันแล้วเอาเนี้ยให้เพื่อนบอกโอเคขอให้มาเหอะ
ใช่ มาเหอะ
นะค่าสนามก็ออกให้ไม้แบตก็มีให้
ครับ มาเหอะ
นะ
ใช่ครับก็ตอนนี้ก็มีไม้หลายๆคนอยู่ติดกับเพื่อนๆคนไหนไปก็
มาไหม
<laughs> เอามาคืนด้วย
เดี๋ยวนะอยากรู้สเก็ตบอร์ดอะตอนที่ฮิตที่เล่นละครด้วยกันเซิร์ฟสเก็ตอะ
เซิร์ฟสเก็ตเซิร์ฟสเก็ต ครับ
ยังเล่นอยู่ไหม
ไม่ได้เล่นหรอก จริงแต่ว่ามีแบบ
กระบองเพชรบอนไซ
วางโชว์ที่บ้าน
ยังเล่นอยู่ไหม
ตัวเสืออะตัวแพงอะ
เออ
หูย
อันนั้นก็ไม่เล่น
ต้องมีใช่ ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่นละ
กระบองเพชรอ่ะต้นไม้
ไม่ได้เล่น กระบองเพชรก็ตอนนี้แม่ปลูกอยู่ครับ
แคตัสยังเล่นไหม
อ้าวไปให้แม่แล้ว
ให้แม่ดูแล
พระอ่ะพระ
อุ้ย
เออเออเออใช่
เดี๋ยวก็เล่นพระนะฮะ
มีเพิ่งกลับมาแขวน ครับ
องค์หนึ่งโอ้โหไม่รู้กี่แสน
เอาแก
<laughs>
ให้ผมดูแยกอะ
ก็คุณสุดทุกเรื่องเลย
ใช่ใช่ใช่
เออสุดทุกเรื่องเลย
จักรยานก็สุด
พระเนี่ยเป็นคุณเนี่ยเป็นคนที่ชักชวนให้ผมเข้าวงการนะ
อ่ะ
ครับแต่ผมก็ขอโทษจริงผมไม่คิดว่าคุณจะแรงขนาดนี้
เขามาป้ายยาผมกัน
อืม ยังไง
วันนี้มีของดีมาฝาก
เข้างานเข้าการคุณบ้างเพราะงานคุณเยอะเขาบอกว่าคิวแน่นเอียดมากเลย
อ๋อ โอ้โหใครบอกว่าแน่นเอียด
ทั้งเพลงทั้งละคร <laughs> Golden Song
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ตอนนี้ทำอะไรอยู่
Musical ซิงเกิลใหม่อีก
ครับซิงเกิลใหม่เพิ่งปล่อยตอนนี้ก็ MV ปล่อยแล้วด้วยครับผมทาง YouTube ของ Love Is Channel นะครับชื่อเพลงว่าตลอดไปของฉันจะเป็นของเธอที่ได้ฟังกันไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี
ครับ
musical กับแม่ ทำไมยิ้มไม่ภูมิใจเลยงานนี้
เดี๋ยว musical มันต้องร้องไหมเหรอ
เป็นเล่นใหญ่รัชดาลัย
มันต้องร้องเพลงนี่เหรอ
ตอนติดต่อไม่รู้เลยว่าต้องร้องเพลง
ใช่ ไม่ musical คุณคำว่า
เล่น
musical มันคือต้องร้องต้องเล่นอยู่แล้ว
ไม่เขาบอกว่าละครเวที
ผมก็งงว่าเฮ้ยเอาไปทำอะไรเอาไปตลกเหรอหรืออะไรเงี้ย ซึ่งผมคิดเลยว่า เล่นใหญ่รัชดาลัยเนี่ยผมจะปั้นเขาให้เป็นนักร้อง ประโยคไหนที่เขาต้องพูด แม่พูดเป็นเพลงสิ
อ้าวเดี๋ยว
มา
อ่ะ
เออ
เขาเป็นคนร้องเพลงไม่เพี้ยนนะ แต่ไม่เพราะอะไรเลยไม่รู้ว่า ความเพราะอยู่ตรงไหน หยอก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 รัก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 ครับผมก็มี
เนี่ย เนี่ย
ลิขิตรักชิงบัลลังก์
musical ครับลิขิตรักชิงบัลลังก์
ค่ะ ชิคที่อะไรชิงหลัง
เป็น musical นะครับ รัชดาลัยเล่นใหญ่แล้วเดี๋ยวก็จะมี
จ้า
ตอนนี้มีที่มีรายการอยู่ก็คือ The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่น 4ครับ
อ่ะฮะ
อาทิตย์นี้
อาทิตย์นี้จะเป็น
คอนเซปต์อะไร
week โจทย์สุนทราภรณ์
โอ้ยริมฝั่งน้ำทำแพ้และแม่ครั วน
จริงๆน่าจะเป็นตัวเป็นเอ้าไม่เขาเป็นตัวอย่างที่ดีนะให้กับ วงการเพลงได้รู้ว่าถ้าเขาร้องเพลงได้ใครก็ร้องได้หมดเลย จริงๆ
พาไปออกกับเดินซองเลยดิ
<laughs> คุณเรื่องซอง
เหรออาทิตย์นี้นะเกี่ยวกับ
ไม่ผ่านเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
เพลงสุนทราภรณ์ทั้งหมด
กรรมการ
ก็จะได้ฟังเพลงที่แบบทรงคุณค่าเนาะทรงคุณค่าไพเราะแล้วก็จะมีแค่2คนเท่านั้นครับ
เป็นแฟนนะฮะก็เดินซองติดตามดู
ที่จะได้เข้าไปร้องกับศิลปินในตำนาน
โอ
โว้
ศิล้ปินรับเชิญที่จะเข้าสู่รอบต่อไปได้
เพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้ 6 โมงเย็น
ใช่ครับ 6 โมงเย็น
พลาดไม่ได้ The Golden Song
ทางช่องวัน31ครับผม
ครับ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณน้องชายที่น่ารักครับกันนภัทร
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะน่ารักมากๆเลย
ครับและช่วงหน้านะฮะเรากลับมาดูกันนะครับของขวัญนะครับที่ทำมาจากเงินล้วนๆ
ช่อที่ขายดีที่สุดคือ